ผึ้งเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำขนมเปียกปูนใบเตยกะทิสดมาฝากกันค่ะ เป็นขนมไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ได้รับความนิยมมากๆ เผื่อเพื่อนๆจะทำกินทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลย ดูคลิปนี้ให้จบผึ้งมั่นใจว่าทุกคนทำได้แน่นอน เรามาทำแป้งกันค่ะ ผึ้งจะใช้แป้งข้าวเจ้า ผสมกับแป้งมัน ตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนวดแป้งกับน้ำตาลให้เข้ากัน ใส่น้ำใบเตยครึ่งหนึ่ง แล้วก็นวดแป้งให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน ใส่น้ำใบเตยส่วนที่เหลือทั้งหมดลงไป ตามด้วยน้ำปูนใสคนผสม แล้วก็นำไปกรองตั้งพักไว้ เรามาทำน้ำกะทิใส่หัวกะทิลงไป ตามด้วยเกลือ เอาหางกะทิผสมกับแป้งข้าวโพดละลายให้หมดก่อนแล้วใส่กลับลงไป จากนั้นนำไปตั้งไฟทำการกวนจนตัวกะทิข้นแบบนี้ แป้งที่พักไว้นำไปตั้งไฟใช้ไฟอ่อนกวนไปในทิศทางเดียวกัน กวนจนตัวแป้งนะคะ มีความเนียนข้นหนืดแบบนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้ปิดไฟได้เลย ตักใส่ถุงบีบค่ะ จากนั้นก็นำไปใส่หัวบีบ เตรียมที่จะนำไปบีบ เราจะบีบใส่ถาดโดยตรงเลยนะคะ วิธีการบีบนะคะ กดแป้งลงไป จากนั้นยกหัวบีบและให้ตวัดหนึ่งรอบ ขนมเปียกปูนใบเตยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โรยงาขาวคั่วลงไปเพิ่มความสวยงาม วิธีการทาน ทานคู่กับตัวกะทิเข้ากันแล้วก็อร่อยมากๆ ลองเอาไปทำกินทำขายได้เลยค่ะ